นี่คือบทพูดในวิดีโอ YouTube ภาษาไทยสำหรับ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวไม่เกิน หกร้อย คำ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมกับความหรูหราและความแข็งแกร่งที่ผสานกันอย่างลงตัว โฉมใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะเหนือชั้นและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ จากภายนอก MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า มาในรูปลักษณ์ที่ทรงพลังกระจังหน้าใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียม รับกับไฟหน้าแบบ bi-LED ที่ให้ความรู้สึกเฉียบคมเส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ไหลลื่นและมีมิติชัดเจน เพิ่มความสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหรา ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกันชนหลังที่ดูทันสมัยสีขาวมุกยิ่งขับให้ภาพลักษณ์ของรถดูโดดเด่นทั้งในโชว์รูมหรูหรือบนท้องถนน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ยกระดับความพรีเมียม เบาะหนังแท้พร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ พื้นผิวสัมผัสแบบนุ่มและไฟสร้างบรรยากาศช่วยเสริมความรู้สึกหรูหรา แผงหน้าปัดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อกับระบบเสียงคุณภาพสูง หน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยเพิ่มความสะดวกในการควบคุม ความอเนกประสงค์ของ MU-X ก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยเบาะนั่ง สาม แถวรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คนเบาะแถวที่ สอง สามารถเลื่อนและพับได้ง่ายเพื่อเข้าถึงเบาะแถวหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ เหมาะกับทั้งครอบครัวและการเดินทางทุกรูปแบบ ด้านสมรรถนะ MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่ปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพและการตอบสนองที่ดีขึ้น ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนนระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยให้อยู่ในเลนและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติมีมาให้ในหลายรุ่นย่อยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ MU-X โฉมใหม่นี้โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถลุย กับความสะดวกสบายของรถครอบครัวได้อย่างลงตัว ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นโดยเฉพาะในระยะทางไกล และห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีแม้ในความเร็วสูง ด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและความน่าเชื่อถือในแบบฉบับ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองเดินทางไกลหรือผจญภัยนอกถนนมันไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง มีสไตล์และความหรูหรา หากคุณกำลังมองหา SUV เต็มรูปแบบที่พร้อมทั้งสมรรถนะและความสบาย MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม แวะชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Isuzu ใกล้บ้านคุณอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า